แล้วต้องบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ย ทำการบ้านมาดีมาก คือพิธีต้อนรับใหญ่โตมโหฬารเดี๋ยวจะให้ดูภาพ คือเวลาทำดีลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีลอะไรเนี่ย personal connection หรือ personal relationship มีความสำคัญมาก ทรัมป์กับมกุฎราชกุมารบิล หรือบินซาลมานเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับโจไบเดนต้องบอกว่าทรัมป์มีความใกล้ชิดสนิทแนบแน่นมากกว่าสังเกตตอนโจไบเดนไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะไม่เจอการต้อนรับแบบนี้จับมือยังไม่จับเลยนะใช้การชนแขนเอาเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมองหน้ากันไม่ติด แต่ไม่ใช่กับทรัมป์นะทรัมป์นี่แบบโหปูพรมแดงต้อนรับมีการเอาเครื่องบินรบไป escort ลงมามีม้านำหน้าถือธงสหรัฐนะนำหน้ารถประจำตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์แล้วพอดิวเสร็จเรียบร้อยนะก็เจอกับการให้เกียรติสูงสุดนะด้วยการขับรถพาเที่ยวชมเมืองด้วยตัวเองทีนี้ ในช่วงที่ขึ้นเวทีประกาศดิวเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้พี่นาแตะไปว่ามันเป็นความที่ทรัมป์ต้องประทับใจไปตลอดชีวิตเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ชอบเพลง YMCA มากเราจะสังเกตเวลาทรัมป์ขึ้นเวทีหาเสียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยพบปะประชาชนเนี่ยเพลง YMCA จะถูกเปิดทุกครั้งเป็นสัญลักษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์แล้วเมื่อคืนคนเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าบนเวที มกุฎราชกุมารบินซาลมานสั่งให้เตรียม YMCA ไว้แล้วก็เปิด ให้การต้อนรับทรัมป์ในระหว่างทรัมป์ก้าวขึ้นเวทีเพื่อประกาศดิวที่ทำกับซาอุดิอาระเบียแค่จะบอกว่าอะไรเล็กๆแล้วเนอะเราเนี่ยมันเป็นรายละเอียดนะที่แสดงให้ถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างทรัมป์กับมกุฎราชกุมารบินซาลมานซึ่งจะเป็นผู้ปกครองในอนาคตของซาอุดิอาระเบียนะคะ